เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
ผักไฮโดรโปรนิคทำแล้วเจ๊งเป็น10 ล้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ มาพูดเรื่องเจ๊ง <laughs> เรื่องไม่ได้สตังค์บ้าง เรื่องลงทุนแล้วก็หมดไปนะครับ ก็อยากจะบอก เอามาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เผื่อว่า ลูกๆหลานๆหรือว่าใครหรือว่าคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าก็ตามนะครับถ้าคิดจะทำผักไฮโดรโปนิกนั้นคิดให้ดีเสียก่อนนะครับ เพราะว่าการลงทุนนั้นสูง แต่ว่าผลผลิตที่ได้แล้วก็ความยั่งยืน ในท้องตลาดนั้น ยากนะครับ ถ้าไม่แข็งจริงนะครับ อยู่ไม่ได้ คนทำผักไฮโดรโปนิกเท่าที่ลุงเผ่ารู้จักนั้นนะครับ ช่วงแรกๆนั้นนะครับ ค่อนข้างดี เพราะว่าลงทุนเยอะลงทุนเป็น บางคนลงทุนเป็น10 ล้านก็มีนะครับ ลงทุนทั้งบริเวณเครื่องจักร ล้างผัก แล้วก็ พวกอุปกรณ์ระบบน้ำแล้วก็ อะไรแคร่ที่ใช้วาง ผักปลูกนั่นนะครับ เขาเรียกอะไรอันมันเตียงผักนั่นแหละครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่นั่นนะครับ แพงๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็โรงเรือนโอ้โห ลงทุนบางคนลงทุนเป็น10 ล้านจริงๆนะครับ แล้วก็ดำเนินงานได้แค่ประมาณ 2-3 ปีไม่ถึงนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็เลิกราไป สาเหตุก็เพราะว่า ตลาดผักไฮโดรโปนิกในประเทศไทยเรานั้นมันยากนะครับ ยกเว้นว่าคนที่มีสายสัมพันธ์แล้วก็เครือข่ายกับหนึ่งกับศูนย์การค้าในระดับ ที่เขา อะไรอ่ะเขา อยู่ในชุมชนหรือว่า แหล่งที่ คน ร่ำรวยเขาอยู่กันนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะๆ แล้วก็หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็สามารถที่จะส่งผักให้กับโรงแรมได้หลายๆโรงแรมให้กับสายการบินอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยสาเหตุเพราะว่า ต้นทุนผักไฮโดรโปนิกมันสูง เมื่อส่งผักเข้าไปสมมติว่าไปตกลงกับ โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ว่าเขายอมที่จะซื้อผักชนิดนั้นชนิดนี้กับเราวันละกี่กิโลกี่กิโลตกลงเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า พอซื้อกันไปได้ระยะหนึ่ง ทางโรงแรมมาคิดต้นทุนแล้วว่ามันสูงเกินไปมันไม่คุ้มในที่สุดเขาก็กลับไปใช้ผักตลาดแบบเดิมก็ไม่สั่งผักจาก ไอ้แปลงไฮโดรโปนิกแล้วทั้งที่ผักไฮโดรโปนิกนั้นจริงๆแล้วก็มีภาพลักษณ์ดีแต่ว่าคุณค่าทางโภชนาการนั้น ความปลอดภัยโอเคอยู่นะครับแต่ว่าคุณค่าทางโภชนาการมันจะด้อยเนื่องจาก มันต้นผักมันถูกเร่งด้วยสารเคมีทางน้ำนั่นนะครับสารเคมีที่ว่านั้นก็คือปุ๋ยเคมีนั่นเองนะครับ ปลูกผักไฮโดรโปนิกส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องใช้ แม่ปุ๋ยเคมีละลายน้ำก็คือ พวก ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนั่นแหละใช้แค่3ชนิดนี้นะครับนอกจากนั้นก็ใช้ฮอร์โมนละลายน้ำแล้วก็ไหลไปตามระบบน้ำที่อยู่ใต้ฐานปลูกนั่นนะครับอันนั้นเพื่อให้รากของผัก ดูดเอาไปเลี้ยงลำต้นซึ่งเป็นผักที่เร่งอายุอย่างเช่นผักบุ้ง ถ้าปลูกบนพื้นดินผักอ่อนนั่นนะครับใช้เวลา17วันหรือ25วันแต่ว่าถ้าปลูกแบบไฮโดรโปนิกก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 11-12 วันก็เก็บไปขายท้องตลาดแล้วเพราะว่าถูกเร่งอย่างรวดเร็ว ความปลอดภัยในการบริโภคเกี่ยวกับ ยาฆ่าแมลงไม่ค่อยมีเนื่องจากเขาไม่ค่อยฉีดส่วนใหญ่ก็จะปลูกในโรงเรือนแล้วก็ดูแลได้ในระดับที่ดีนะครับแต่ว่า มันจะอันตรายตรงสารไนเตรตก็คือเคมีทางน้ำที่ให้ไปนั่นแหละครับ ทีนี้ถ้าจะปลูกให้มีคุณภาพก็ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพชนิดน้ำใช้ฮอร์โมนไข่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าคนที่ทำผักไฮโดรโปนิกส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่อง แนวทางอินทรีย์ชีวภาพสักเท่าไหร่เน้นไปแต่ว่าจะต้องให้ปุ๋ยเคมีไปทางน้ำนั่นเองนะครับในระยะยาวผัก ที่ปลูกโดยระบบไฮโดรโปนิกนั้น จะมีปัญหาเรื่องของผักกรอบแตกหักง่ายต้องระมัดระวังง่ายเพราะว่าโครงสร้างผักนั้นอ่อนแอมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขา ซื้อผักไฮโดรโปนิกไป ขึ้น โรงแรมศูนย์การค้าอะไรต่างๆนานาก็มักจะเป็นผักสลัด ซึ่งจะไปบริโภคสดกินกับอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่นะครับที่ไปรอง พวกสเต็กพวกอะไรพวกแฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกประมาณนั้นนะครับซึ่งมันเป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งเพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆที่สนใจจะทำงานเรื่องการเกษตรถ้าคิดถึงเรื่องการปลูกผักลุงเผาไม่อยากให้ไปคิดถึงเรื่องของผักไฮโดรโปนิกหรือแม้แต่ คนรุ่นใหม่ใครก็ตามนะครับถ้าเรา ไม่ได้มีเครือข่ายไม่ได้เป็นญาติกับเจ้าของโรงแรม <laughs> ไม่ได้เป็นญาติกับเจ้าของสายการบินประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็นญาติกับพวกศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่เขาจะสั่งผักของเราได้นั้นนะอย่าไปทำเลยนะครับปลูกผักธรรมดาส่งท้องตลาดธรรมดา ปลูกผักปลอดภัยไร้สารพิษขายในพื้นถิ่นของเราในจังหวัดของเราในพื้นที่ของเราแค่นั้นก็พอเพียงพอแล้วนะครับส่วนผักไฮโดรโปนิกนั้น ก็ปล่อยไว้สำหรับคนที่เขามีศักยภาพ ถ้าเขามีศักยภาพจริงนะครับก็คือเป็นญาติของเจ้าของโรงแรมนะครับเป็นญาติของเจ้าของศูนย์การค้าขนาดใหญ่ เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะสามารถมาลงทุนแล้วก็ซื้อผักกันได้ตลอดไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนั้นทำได้แต่ถ้าเราไม่มีเครือข่ายแบบนี้ขอให้มาปลูกผักพื้นบ้านพื้นถิ่นของเราธรรมดา ปลูกกินเอง ให้มีความมั่นคงทางด้านอาหารในครัวเรือนขายกับ นักท่องเที่ยวคนผ่านทางหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่า สมาชิกประชาชนในพื้นถิ่นของเราตลาดเช้าตลาดเย็นก็ประมาณนั้นนะครับผักปลอดภัยไร้สารพิษนั้นอย่าลืมนะครับว่าความต้องการในแต่ละจังหวัดนั้นมีเยอะขอให้มีการทำที่สะอาดนะครับหลังจาก เราปลูกแล้วเราก็มาล้างบรรจุให้ดีนะครับบรรจุถุงพลาสติกแล้วก็ซีลอะไรต่างๆนานา ติดยี่ห้อของตัวเองซะหน่อยนะครับเอาไปส่งตาม อะไรล่ะตามสถานที่ราชการ ขายดีนะครับทุกๆวันศุกร์เนี่ย เพราะว่าเพื่อนของลุงเผ่านะครับคุณต้อยที่จังหวัดร้อยเอ็ด อันนั้นเขาเป็นเกษตรกรผู้นำเขาเคยทำนะครับแล้วก็ขายได้ดีด้วยนะครับไปส่งที่โรงเรียนไปส่งที่ โรงพยาบาลไปติดต่อเขาไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็ เพราะว่าที่โรงเรียนนั้นเขาก็ต้องมีอาหารที่จะต้องปรุงให้เด็กรับประทานทุกวันตามมหาวิทยาลัยนะครับตามวิทยาลัยทุกที่นะครับถ้าลงได้ในแต่ละจังหวัดถ้าส่งผักตามโรงเรียนตามวิทยาลัยได้ตามโรงพยาบาลได้แล้วก็นั่นแหละรับรองได้ว่าผักของเราจะไม่พอขาย นอกจากนั้นก็ไปส่งตามสถานที่ราชการซึ่งอาจจะต้องไปเป็นวันเช่นมาทุกวันศุกร์มาทุกวัน เสาร์หรือว่าวันที่เขาเปิดตลาดให้เราเข้าไปค้าขายซึ่ง เรามีผักปลอดสารพิษมีการ พีนมีการซีลอย่างดีมีการแพ็คอย่างดีมีติดตรายี่ห้อของเราเองซึ่งก็ไม่ได้ทำยากอะไรพวกสติกเกอร์เนี่ยมาติดถุงพลาสติกนั่นนะครับทำง่ายๆปรากฏว่าภาพลักษณ์ของผักเราก็จะดีนะครับแต่เราก็ไม่ต้องไปขายให้ผักให้แพงกว่าท้องตลาดอาจจะแพงกว่าบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่จำเป็นต้องไปแพงมากเพราะว่าต้นทุนการผลิตของเราก็ไม่ได้สูงกว่าแนวทางเคมีนั่นเองนะครับอีกอย่างก็เพื่อเป็นการจูงใจให้ลูกค้าของเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับเขาจะได้มาอุดหนุนผักของเราเป็นประจำเพราะว่าผักของเรานั้นถ้ามันมีราคาแพงเขาก็จะอุดหนุนอยู่บ้างครั้งสองครั้งสามครั้งพอหลังๆนั้น เขาเริ่มไปเปรียบเทียบกับราคา ผักตรงอื่นนั้นรู้สึกว่าผักของเราแพงโอกาสที่เราจะขายได้ต่อเนื่องยาวนานนั้นมันก็ยากนะครับก็ลุงเผาฝากเอาไว้เรื่องคุณภาพเรื่อง ราคานะครับเรื่องมนุษยสัมพันธ์เนี่ยแล้วก็เรื่องการเจรจา เรื่องการค้าเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั่นนะครับจะต้องเป็นผู้ที่ เปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้กับผู้อื่นมีจิตใจที่เป็นกุศลนะครับไม่เอาเปรียบผู้อื่นยิ่งให้ยิ่งได้ ผักที่เรา ผลิตได้ต้นทุนต่ำนั้นบางครั้งก็เอามาแถมให้กับลูกค้าบ้างก็ได้หรือคนที่เขาซื้อเราเป็นประจำเอาวันนี้ซื้อ ตั้ง 3-4 แพ็คแล้วเอาแถมไปสักแพ็คหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ทำให้เราขาดทุนเพราะว่าผักที่บ้านเรานั้นก็มีตั้งเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นการไม่เอาเปรียบการยิ่งให้ยิ่งได้ หลวงพ่อคูณ เคยพูดนะครับหลวงพ่อคูณเคยพูดบอกว่าถ้ามึงอยากได้มึงก็ให้เขาก่อนสินั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเวลาอันนี้ก็ บางทีเอาไปพูดกับชาวสวนยางนะครับชาวสวนยางบอกว่ากรีดน้ำยางไม่ออกเลยทำไมไม่ให้ปุ๋ยล่ะ ก็ให้น้ำยางมันออกก่อนสิมึงออกน้ำยางมาเยอะๆเดี๋ยวให้น้ำยางกูเยอะๆแล้วเดี๋ยวกูจะให้ปุ๋ยมึงกินซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับต้นคือพูดแบบไม่ฉลาด ต้นยางเขาจะเอาปุ๋ยมาจากไหนเขาจะให้น้ำยางเยอะได้ยังไงในเมื่อเขาไม่มีอาหารกิน เราก็ต้องให้อาหารเขาก่อนไม่ใช่ว่าเขาให้น้ำยางเยอะก่อนแล้วจึงให้อาหารเราต้องให้อาหารเขาก่อนเมื่อเราให้อาหารเขาแล้วเราลงทุนน้อยๆเราก็ น้ำยางก็จะเยอะผลตอบแทนก็จะเยอะบางคนนี่ 5-6 มีดกว่าจะได้1ถ้วยบางคนมีด2มีดได้1ถ้วยบางคนทำงาน2วันได้เงิน 5,000 บาทบางคน 6-7 วันกว่าจะได้เงิน 5,000 บาทเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแนวคิดอันนี้ ลุงเผ่าสมมุตินะครับมาพูดเรื่องผักไฮโดรโปนิกก็ลามไปเรื่องอื่นตามภาษาเพราะว่า เรามีเรื่องต่างๆนานามากมายที่จะนำมาพูดคุยกันแต่ที่ ลุงเผ่านำเรื่องราวของผักไฮโดรโปนิกมาพูดนั้นก็เพราะว่าเมื่อก่อนที่จะมาพูดสัก ไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับมีลูกหลานท่านหนึ่งนะครับโทรศัพท์มาหาลุงเผ่าบอกว่าลุงเผ่าหนู ฟังคลิปของลุงเผ่าหลายคลิปแล้วนะครับยังไม่ตรงกับงานที่หนูจะทำเลย ลุงเผ่าถามว่าแล้วหนูจะทำอะไรลูกหนูกำลังศึกษาเรื่องผักไฮโดรโปนิกอ้าวแล้วหนูเป็นใครหนูจบมหาวิทยาลัยจบราชภัฏ ถามว่าทำไมทำผักไฮโดรโปนิกหนูชอบเพราะว่ามันอยู่ในโรงเรือนสบายดีบอกมันไม่สบายหรอกลูกมันเป็นการลงทุนที่สูงแล้วไอ้ผักพวกนี้มัน การค้าขายมันไม่ยั่งยืนก็เลยบอกลูกหลานไปว่าถ้าหนูจะทำหนูก็ทำโรงเรือนเล็กๆหนูก็ทดลองดูก็แล้วกันอย่าไปลงทุนให้มันมากนักลองดูสัก2โรงเรือนเล็กๆก่อนดูซิว่าผักมันขายได้จริงหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่ลุงเผาแนะนำก็คือหนูปลูกผักธรรมดาได้ไหมปลูกผักปลอดภัยไร้สารพิษศึกษาเรื่องยาเชื้อชีวภาพอะไรต่างๆนานาซึ่งหนูไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยไม่ต้องไปทำโรงเรือนไม่ต้องไปยก ไม่ต้องไปวางระบบน้ำหมุนวนอะไรที่ใช้สำหรับผักไฮโดรโปนิกนั่นนะแล้วก็ไม่ต้อง มาศึกษาเรื่องการละลายสาร เคมีเพื่อที่จะให้ต้นพืชได้กินอาหารนั่นนะหนูไปศึกษาเรื่องผักธรรมดาธรรมดาซึ่ง หลังจากแนะนำไปแล้วลูกหลานคนนี้ก็ฟังนะครับแต่ว่าเธอก็บอกว่า จะทำอย่างที่ลุงเผาแนะนำก็คือว่าจะไปปลูกพืชผักสมุนไพรผักต่างๆนานาหลายๆชนิดปลูกอย่างละร่องอย่างละร่องอย่างละร่องเพื่อนำไปขายเช้าขายเย็นในตลาดของเรานั่นนะครับรายได้วันละ 400-500 บาทมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับขอให้เรามีความมุ่งมั่นมีความกล้า บางคนแบบจะไปขายผักที่ตลาดก็กลัวจะกลัวอะไรถ้ากลัวคนเรากลัวคนได้ยังไงคนอื่นก็ไม่กลัวเพราะฉะนั้น จะไปกลัวเรื่องอะไรนะครับมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวไม่มีอะไรที่น่าอาย การไปยืมเงินคนอื่นไม่อายแต่ไปขายผักเพื่อให้ได้เงินนี่อายไม่ใช่นะครับ การไปยืมเงินคนอื่นมันเป็นเรื่องน่าอายอย่าไปยืมเงินใครนะไปยืมเงินธนาคารก็น่าอายแล้วเขาก็ดูถูกเราด้วยนะครับว่าจะไปนั่งรอเขาไปให้เขาเซ็นเอกสารไปให้เราเซ็นเอกสารแล้วแต่เขาจะพูดจา ธนาคารบางธนาคารเจ้าหน้าที่ก็พูดจากระโชกโคกคากเพราะว่า เราไปกู้เงินเขาเอกสารไอ้นั่นพร้อมหรือยังอ้าวบอกว่าให้เอาเอกสารอันนี้มาทำไมไม่เอามาล่ะ งั้นกลับไปก่อนไปวันหลังค่อยมาใหม่ไอ้ประมาณนี้ก็คือน้ำใจมันแทบไม่มีเลยในการที่เราจะไปง้องอนเอาเงินจากเขานั่นนะครับสู้เรา ทำเท่าที่พอเพียงของเรามีทุนเท่าไหนเราก็ทำแค่นั้นลูกมีทุนเท่าไหร่ถามคุณลูกราชภัฏเมื่อสักครู่ลูกมีเงินเท่าไหร่ที่จะมา ทำผักไฮโดรโปรนิกเพราะมันลงทุนสูง แล้วก็ผักสลัดนั่นน่ะตลาดของเรามันมีแค่ไหนตลาดมันก็แคบนิดเดียวบอกว่ามีเงินลงทุนอยู่ประมาณ100,000ลุงเผาบอกว่า ลุงหนูเก็บเงิน100,000เอาไว้ก่อนดีไหมเก็บไว้ใช้ เรื่องอื่นเอาไปซื้อผักมาไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักมาสักประมาณ 300-400 บาทพอแล้วแล้วก็มายกแปลงปลูกผักของตัวเองไปขายในตลาดอย่างนั้นน่ะ แป๊บเดียวไม่ถึงเดือนประมาณเดือนก็ได้เงินแล้วผักไฮโดรโปนิกลงมา2 เดือนจะเริ่มได้หรือเปล่าเพราะว่าแค่มาสร้างโรงเรือนแค่มาวางระบบน้ำวางระบบหมุนวนอะไรต่างๆนานานี่ก็โอ้โหสร้างโรงเรือนขึ้นเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่แล้วแล้วก็จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่จะไปจ้างใครมาสร้างได้ผลผลิตเอ้าได้ผักมาแล้วไอ้ผัก คุณภาพต่ำที่มาจากโรงเรือนไฮโดรโปนิกก็ถือว่าเป็นผักคุณภาพต่ำถ้าเกี่ยวกับโภชนาการนะครับหลักโภชนาการนั้นนะเพราะ อันตรายมากที่ดูดสารไนเตรตเข้าไปเยอะๆนั่นนะครับมันไม่เหมือนสารอินทรีย์นะครับอย่างเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพที่ผลิตจากมูลสัตว์มูลอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นดินมันเป็นสารธรรมชาติมันเข้าไปบำรุงผักแล้วมันเวลาคนเรารับประทานเข้าไปนะมันเกิดประโยชน์มันไม่เหมือนกับไอ้เคมีคือไอ้ต้นผักที่ดูดเอาแต่เคมีอย่างเดียวไม่มีสารอาหารอื่นเลยคิดดูว่าเรากินเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างไรอย่างต้นผักกาดต้นหนึ่งที่เราไปซื้อจากผักไฮโดรโปนิกนั่นนะ ไม่มีสารอย่างอื่นเลยนะครับมีอย่างเดียวก็คือสารไนเตรตนะก็คือสารเร่งให้เจริญเติบโตกินผักเข้าไปนี่ มันจะมีประโยชน์อะไรมันส่วนใหญ่มันจะเป็นน้ำเพราะผักมันจะกรอบมันจะอิ่มน้ำนั่นนะครับเพราะมันอยู่ในน้ำมันจะเป็นผักที่ อะไรมีน้ำ มีอัตราของน้ำมากกว่าอย่างอื่น กินเข้าไปมันยุ่ยย่อยง่ายก็จริงนะครับแต่ว่าเรากินเอาสารไนเตรตเข้าไปนะครับซึ่งมันอันตรายต่อระบบเลือดระบบอะไรต่างๆนานาของเรามากทีเดียวนะครับอันนี้ก็บอกแนะนำลูกๆหลานๆเอาไว้นะครับ เพราะได้คำถามจากลูกหลานที่ว่านั้นลุงเผาก็เลยมีแนวคิดว่าจะมาบอกลูกหลานดีกว่าว่าเรื่องผักไฮโดรโปนิกนั้นอย่าไปสนใจเลยลูกมาปลูกผักธรรมดาธรรมดาผักไฮโดรโปนิกเอาไว้ให้เศรษฐีเขาทำกันไปเถอะเขามีตลาดของเขาก็ปล่อยเขาไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของผักไฮโดรโปนิกแต่เท่าที่ลุงเผารู้ลุงเผาเคยไปเยี่ยมมาเยอะนะครับผักไฮโดรโปนิก ทำไม่ยั่งยืนแม้แต่รายเดียวนะครับลงทุนบางคนลงทุนเป็น10ล้านก็ขาดทุนทั้ง10ล้านนะครับเพราะว่าตลอดเวลาที่ผักออกนั้นก็ขาดทุนแทบทุกวันนั่นเองนะครับอันนี้ลุงเผาก็บอกเอาไว้แล้วก็ผักไฮโดรโปนิกที่ลุงไปเยี่ยม ทั้งที่สุพรรณนะครับเป็นของนักการเมืองใหญ่ที่อะไรอ่ะ ที่ นครนายกนะอันนี้ก็เป็นของนักธุรกิจใหญ่นะครับที่รังสิตนี่ก็ของนักธุรกิจใหญ่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็เป็นของนักการเมืองท้องถิ่น ปรากฏว่าทุกวันนี้เจ๊งหมดแล้วไม่มีเหลือนะครับก็แทบไม่มี เพราะฉะนั้นก็อยากจะแล้วก็มีเพื่อนของคุณขออภัยนะครับมีเพื่อนลุงเผาอีกคนหนึ่งนะครับ เพื่อนสายส่งทำหนังสือนี่นะครับก็ตอนที่สายส่งกำลังจะงอนแง่นแล้วเพราะว่าหนังสือไม่ค่อยมีคนซื้ออ่านแล้วเขาดูความรู้ใน YouTube กันหมดแล้ว วงการหนังสือแย่ก็ไปลงทุนทำผักไฮโดรโปนิกหมดเงินไปเลย5ล้านไม่ได้เงินคืนเลยครับเพราะว่า ขายผักไว้ได้แค่ 2-3 รอบ ก็ไปไม่รอดนะครับเสียเงินไปมากมายไปหมดนั่นนะครับเสียเงินไปฟรีๆตั้ง 4-5 ล้านบาทนั่นนะครับอันนี้ก็เก็บมาบอกเล่าขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับขอให้มีแนวคิดที่ดีนะครับในการทำอะไรก็ตามนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จลูกๆดูแลสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคน